สองสาม หนึ่งสองสามเออ เดินแบบต้องระวังอันนี้แบบสามมิติ เฮ้ย
งามมันเหี้ย
บอกเลยนะว่าต้องระวัง ถ้าเดินมาแล้วชนโป้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคน หิวสองพันยี่สิบหก ไอเจเกือบตาย กินเหล้าไม่ได้กินข้าว กินข้าวตอนตอนนี้แบบสี่โมงเย็นแล้วนะ
ใช่
มึงรู้อะไรไหม ตอนเนี้ยเหมือนมึงเป็นเด็กอะ ดูรีวิว วันคริสต์มงคริสต์มาส ไฟสวย
อันนี้ของปีนี้ป่ะ
เออปีนี้แหละ
คนอายุสามสิบเถียงกันว่าจะเข้าช็อกโกแลตวิวไหม
อืม
ทุกคน
ไอ้เหี้ยคือคือสองร้อยเราเราแป๊บเดียวก็หาก็ได้แต่ว่าประสบการณ์แบบเนี้ยมึงจะหาได้ไหมล่ะ
ซื้อประสบการณ์มากันเถอะ
เออ
ถ้ามันไม่มาก็ช่างมัน เราก็เดินเที่ยวกันสามคน
อ่า อ่าใช่แค่นั้นแล้วอย่างน้อยก็ถือว่าได้เจอกันแล้วเมื่อวานนี้
จบ โอเค โอเค
อืม
เออกล่องมึงถ่ายรูปจานแสงงามปะ
silhouette อะ
คืออะไร
silhouette เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนแป๊บนึง
เข้าเลยครับเดินเข้าเลย
ไอ้เหี้ย ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยอ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ไฟมันกระพริบเหรอขอปรับแสงไฟ โอ้ my god เต้ยสวยมากเลย หนึ่งสอง หนึ่งคือด้วยคือคือ ร้อนไหม ร้อนไหม เย้ยอ้า พ่นไฟ
ร้อนปกติ
อ้า โอ้ยชิเตอร์ร้อนมาก
ก็มันเพิ่ง
บอก กลับมาใหม่ มาใหม่ ตอนแรกรถบ้านนะเนี่ย อยากเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย คือด้วย คือคือ เอาเอาเฮ้ยเบิง เฮ้ย เฮ้ย นักสืบ เฮ้ย กระจก ป๊าบเขาให้ อ่ะ ห้องเพื่อนโคตรเจ๋ง ห้องเพื่อนเฟี้ยวมาก เพื่อนอ่านหนังสือเยอะไปหน่อย ส่วนผมนั้นไม่อ่านที่อะไรเลย อาเจโชว์หนึ่งผลงานเพลง
ใช่อาจจะอาจจะไม่ถูกนะแต่จะจะลองให้ดูก่อน
อืม
บ้านชายทอง
เพลงนี้เหรอ กำลังจะออกไปจากห้องเชือดของเพื่อนนะครับ <laughs> ห้องเชือด ห้องเชือดเพื่อนนะครับ
ไม่ขอรู้เลย
คนหิว สองพันยี่สิบหก ไอเจเกือบตาย กินเหล้าไม่ได้กินข้าว กินข้าวตอนตอนนี้แบบสี่โมงเย็นแล้วนะ
ใช่ ปกติกู
แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่อร่อยอยู่นะ พูดไปเรื่อย
เช้ามาต้องกินนะ
อันนี้กินต้มยำ เล็กต้มยำ เล็กต้มยำร้านนี้ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้ร้านนู้น สั่งเลย หมูกรอบ อืม
ถ่ายแบบเจซีถ่ายแบบเจซีเออ
อร่อย อร่อยไหมเตอร์ อร่อยไหม อร่อย
เอาไปถ่ายข้างใน
มึงรู้อะไรไหม ตอนเนี้ยเหมือนมึงเป็นเด็กอะ ดูรีวิว วันคริสต์มงคริสต์มาส ไฟสวย
อันนี้คือของปีนี้ป่ะ
เออปีนี้แหละ
ไอเตอร์เหมือนเด็ก
เฮ้ย
สวยจริงๆเธอทุกคนถ่ายรูปแบบว่าคุ้มอ่ะ เออ นี่สวยมากเนาะ
สรุปจะเข้า ช็อกโกแลตวิวแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่ เออยังไงดีอะ เข้าหรือไม่เข้า
กูเข้า
ค่าบัตรสองร้อย
กูเข้า
เจเข้า เต้ยเข้า
สอง ไอ้เหี้ยสองสองร้อยมันมัน
มันแลกน้ำได้เหรอ
มันไม่ เออมันไม่ได้เยอะอะไอ้เหี้ยสองร้อยอะคือแม่ง
อืม
บรรยากาศที่เราเจออะกับ
อืม
ไอ้ไอ้ที่มองมึงไอ้ที่มันมองว่าไม่คุ้มอะอะ กูไม่รู้นะว่าคนอื่นที่มองไม่คุ้มยังไงแต่
อืม
สำหรับกูอะ ไอ้เหี้ยการที่มีบรรยากาศแบบเนี้ยมันหาที่ไหนไม่ได้อะมึงจะไปหาที่ไหนได้บรรยากาศแบบเนี้ย
เออ
ในในในตอนเนี้ยเออในตอนเนี้ยมึงจะหาที่ไหนได้
ไฟเฟย เออ แต่ปกติมันไม่ได้จัดแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้จัดแบบนี้มันไม่มีธีมนี้แน่นอนอยู่แล้วนอกจากว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสช่วงปีใหม่
ก็คือไอ้งานเนี่ย คริสต์มาสอ่า
จะมีแค่จะมีแค่นี้ถ้ามาช่วงอื่นแบบช่วงกลางปีมันก็จะไม่ใช่ธีมนี้
เออ
เออแต่ถ้าไปห้างอ่ะถ้าไปห้างแฟชั่นไอแลนด์
เออ
ห้างมันก็คือห้างอ่ะ
เราไปตอนไหนก็ได้
ห้างมันก็คือห้างไปตอนไหนก็ได้
แต่ว่างานที่จัดตรงเนี้ยมันจัดแค่ปีนี้ ปีมันมันจัดแค่ปีละครั้ง ซึ่งไฟแบบเนี้ยมันไม่ได้ประดับประดับตกแต่งไว้แบบตลอดไปใช่ไหม
อืม
ละสองร้อย
อืม
เข้าไปดูอะไรสวยๆ ไฟสวยๆ ซิมบรรยากาศ
อืม
อันนี้คุยกับไอ้แบงค์เหรอ
น่าจะคิดถึง
อ๋อถ่ายถ่ายรีวิวอ๋อ
YouTube
อืม
กูกับเพื่อนกูในอายุสามสิบเถียงกันว่าจะเข้าช็อกโกแลตวิวไหม
อืม
<laughs> ทุกคน
ไอ้เหี้ยคือคือสองร้อยเราเราแป๊บเดียวก็หาก็ได้แต่ว่าประสบการณ์แบบเนี้ยมึงจะหาได้ไหมล่ะ
ซื้อประสบการณ์มากันเถอะ
เออ อ่ะ เทียบกับเงินสองร้อยที่เราแป๊บเดียวมันมันโอ้โหมันไม่ได้ใช่เยอะอะไร
แต่สองร้อยนี่เราไปแลกน้ำได้อีกไง
มันมันได้ประสบการณ์ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
อ่า โอเคสรุปเข้า
ใน ในในที่มันแบบมันไม่สามารถ
พบเจอได้ทั่วไป
เออแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาที่นี่แถวเทียบนี้บ่อยๆถูกไหมพวกมึงอยู่นู่น
เอออันนั้นก็จริง อันนั้นก็จริง
พวกมึงอยู่นู่นถ้าสมมุติว่าให้มานี่อีกรอบหนึ่ง แม่งก็คงไม่มาแล้ว
เออ อันนี้ก็จริง
เออถ้าให้มาเองมึงมาไหมไม่มากูบอกเลยไม่มา
ไม่มา เออ
แล้วนี่มาถึงนี่แล้วมาถึงข้างหน้าแล้วเนี่ยมึงแค่ไปซื้อตั๋ว
เออ เออ
เดินเข้าไปแค่เนี้ยมันเหลือแค่เนี้ย
โอเคงั้นบอกไอ้แบงค์มามาที่นี่ ถ้ามันไม่มาก็ช่างมัน เราก็เดินเที่ยวกันสามคน
อ่า อ่าใช่แค่นั้นแล้วอย่างน้อยก็ถือว่าได้เจอกันแล้วเมื่อวานนี้
จบ โอเค โอเค
อืม
ใครชวนมาเนี่ย
เออ ใช่ ไอ้แบงค์ไง ไอ้แบงค์ชวนมา แต่คนชวนไม่มา กูงงมาก ไอ้แบงค์ชวนมาแต่คนชวนไม่มา
ก็กล่องมึงถ่ายรูปจอนแสงงามปะ
Silhouette อะ
คืออะไร
silhouette
คือมันคืออะไรวะ
<laughs> ตัวมึงจะดำๆ แต่ว่าแสงจะสวยๆไง
ไหนบอกว่ามันทำได้ครับมึง
ทำอะไร
อันไหนอะ
<laughs> ทำไมที่มันสว่างสว่างอะเหรอ ทำได้ เอ้ย นี่เหรอ อันนี้เหรอ
เออไม่เป็นไร
โอ้โหเฮียย้อนแสงเหรอ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนแป๊บนึง อ่ะ สรุปนะทุกคน พวกกูในอายุสามสิบกว่า ตกลงเข้าช็อกโกแลตวิว แล้วรถจอดอยู่ไกลมาก ไกลแบบโอ้โห พันกิโล รถไกลเป็นพันกิโล ชิบหาย
สามร้อยเมตรอ่ะสามร้อยเมตร
สามสามร้อยเมตรเจ๊บอกสามร้อยเมตร เฮ้ย แต่ว่าพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยสวยดีอ่ะ โคตรสวยอ่ะ เอาเดินดิเดินเดินเออ เดินให้เดินให้ได้ฟุตดิเฮ้ย <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ แต่ว่าช็อกโกแลตวิวแม่งเป็นอะไรที่แบบต้องถ่ายจริงๆ คือแบบเวอร์เกิน โอเค เดี๋ยวพาไปดูช็อกโกแลตวิวนะทุกคนวันนี้ เจอกันเลย อ่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะทุกคน ทางเข้าช็อกโกแลตวิว แต่ว่ากูยังไม่รู้เลยว่าซื้อตั๋วตรงไหน
ก็จะมีตั๋วเอ้ยมีตำรวจที่มายืนต้อนรับ
<laughs> มันคือวันเนี้ยรถมันจอดยาวมาก จอดตั้งแต่ทางเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันมีตำรวจยืนอยู่ไง ก็เลยกลัวว่าตำรวจจะไป จะไปล็อกล้อไง เออ แล้วขี่เครื่องบินมา กูจะบ้า สวยไหมช็อกโกแลตวิวตอนนี้ไม่รู้ว่าวันนี้มีงานอะไรนะแต่ว่าค่าเข้าสองร้อยบาท แล้วก็รถจอดเยอะมาก คืองงกันเลยทีเดียว เนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดไฟแล้วมันจะสวยนะเว้ยทุกคน ให้ดูบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยววันนี้อยู่กับเพื่อนเจรีวิวการซื้อตั๋วช็อกโกแลตวิวนะครับ เออไม่ได้เอาไมค์มาด้วยอ่ะ ใช้ อ๋อ ตั๋วสองร้อยแต่ว่าใช้เป็นส่วนลดหนึ่งร้อยบาท กรณีซื้อข้าวของข้างใน ก็โอเคนะ จุดจำหน่ายตั๋วนะทุกคน ทางนี้ได้เลย
เดินเข้าเลยอ่าเดินเข้าเลยเรามีตั๋วแล้วเดินเข้าเลยอ่าเดินเข้าเลยครับ เดินเข้าเลย
จุดซื้อตั๋วก็จะวุ่นๆหน่อยนะทุกคน จุดซื้อตั๋ววุ่นวายมาก
อ่าโชว์ตั๋วเลยนะครับ ซื้อเสร็จแล้วโชว์ตั๋วให้กับเจ้าหน้าที่ดูเลยนะครับ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วโชว์เลยครับ โชว์มี ticket please โชว์แล้วเดินเข้าเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยอ่ะ ให้ดู สวยมาก ไอ้เต้ยล่ะ เต้ยไปทางนู้นเหรอ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ไฟมันกระพริบเหรอขอปรับแสงไฟก่อนนะ พันแปดสามสิบ frame rate ไฟยังกระพริบอยู่เลยอ่ะ ไอ เมืองเด็กเล่นเวอร์เอ้ย สวยมาก แสงไฟกำลังดีเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ ร้อนมาก ข้างในก็จะเป็นเหมือน อะไรอะไรก็ใหญ่นะพวกตัวหนังสือพวกตุ๊กตาพวกอะไรเงี้ย ก็จะใหญ่นะ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ว่า
เอ้าไม่ใช่แบงค์เหรอ เอาไปดูไว้แบงค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามึงคุยกับใคร
เอา เอาไป พระอาทิตย์ตกสวยมาก หนึ่งสอง สิบเอ็ดหนึ่งสองมืดไปหมดเลย เออ เฮ้ยโอเคไป ทั้งวิดีโอทั้งรูป
ตอนอัดถ่ายได้ ตอนอัดก็ถ่ายได้
นี่อัดวิดีโออยู่ใช่ไหมตอนถ่ายก็ถ่ายอย่างนี้ โอ้ my god เต้ยสวยมากเลย ข้างในมันคืออะไรวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยหิมะตก เจ สวยมาก บินอ้อบินตา อุ้ยแต่เลเซอร์ไม่ไม่เป็นห่วงกล้องยังเลยอะ เจไอด้าแบงค์ อะไรน้องนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม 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 นี่ไง ตอนนี้สภาพกูไม่ได้เลยหัวกูเปียกมาก
เอ้าทำไมหัวเปียกอ่ะ
แต่อันสองหลังสวย เนี่ยสวยมาก อะไรอีกครับเนี่ย เออ ตึกหัว โปกวันหนึ่ง จับไว้ อ๋ออันนี้คือต้องระวัง คือ feel ระวังโอ้ คือ feel สามมิติ เฮ้ย อะไรใหม่ๆเวอร์ อันนี้คืออะไรใหม่ๆเวอร์ เดินแบบต้องระวังอันนี้แบบสามมิติ
แต่กล่อง
เฮ้ย
งามบางอย่าง
เอียง
ภาษาอังกฤษอย่าง
อย่างเอียง เชี่ย อันนี้คือภูเขาอะไรเจ๊ถ่ายมาให้หน่อย ภูเขาอะไร ชื่อด่านอะไรชื่อนี้ เฮ้ยเจ๊โคตรเท่อะ ใครหนีหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสอง เฮ้ย ไปไปออกเถอะมันไม่มีแอร์เหมือนเมื่อกี้วะ ร้อน อันนี้บอกเลยนะว่าต้องระวัง ถ้าเดินมาแล้วชนโป้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยแต่สวย อันนี้สวยจริง เหมือน feel หิ่งห้อยป่ะ หรือยังไงอ่ะ เออไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้โอ้ต้องระวังโอ้จับไว้ House of Light บ้านแห่งแสง House of Light เฮ้ย ตั้งแต่เดินเข้ามานะทุกคน มันเหมือนอะไรก็ใหญ่ไปหมดอ่ะ คือมันใหญ่แบบ โอ้โหเป็น ผิดหูผิดตาไปหมด แล้วมันก็มีแสง มีสี มีอะไร นี่ สวยมาก นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ช็อกโกแลตวิวข้างในก็จะเป็นแบบว่า โต๊ะนั่งกินข้าวรับประทานอาหารนะ ยังโหดอ่ะ เด็กไล่หมี เด็กวิ่งไล่หมี คูปองแลกได้เลยเนาะ ถ้า เราซื้อถ้าเรามีคูปองมาแล้วก็แลกไอติมได้เลยตอนนี้
เอาอะไรก็ได้
จ้ะ ช็อกโกแลตจ้ะ ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่เอาช็อกโกแลตครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ไปไหนเนาะ
กัดหน้า
กูจะบอกฮะ แค่นี้ นี่เลย เฮ้ยมีกวางเรนเดียร์ด้วยกวางกวาง กวางเรนเดียร์ คาปิบาร่าอิ่มแล้ว
เหนื่อยละกินมาเหนื่อยละทั้งชีวิต
เปิดไฟแล้วสวยมาก ใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย กัด
ไม้มารับ
กัดหน้าสั่นอะ
สวยเยอะ
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
โหดมาก ให้น้องก็ดู ไม่ดูแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เดินจบงานแล้วนะทุกคน จะออกแล้วแต่ว่ารอเพื่อนก่อนแป๊บนึง ข้างนอกตอนเปิดไฟสวยมากอาจจะจำตรงนั้นได้ไหมที่เราเข้าไปครั้งแรกแล้วอันนี้ที่เราอยู่ ตรงนี้ โคตรเฟี้ยว โอ้ เชี่ยกลางคืนสวยโคตร เจปิดคลิปให้หน่อย
ก็ เกินคาด เกินคาด ทีมนี้คือ น่ารักแล้วก็สวยงามมากอบอุ่นมากสมกับเป็นเทศกาลปีใหม่
เจอกัน อี พี หน้าไหม
เจอกันในปีปีหน้าครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ